สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการจอยหน้าจอ
สวัสดีครับ
รายการที่จะพาพอสอชาวเน็ตอย่างพวกเรางานมาอัปเดตข่าวสารที่ชาวดอมต้องรู้ค่ะ ฉะนั้นวันนี้แล้ว
วันนี้ขอเป็นพ่องานละกันเพราะว่า ในที่สุดคือเขาปล่อยมานานมาก ปล่อยมานานมากจริงๆและในฐานะที่เราเป็น PERSES อยู่แล้ว
เฮ้ย
เราต้องอดฟังมาตั้งหลายวันเพื่อจะมารอถ่าย react นี้
อันนี้คือไม่ต้องบอกหรอป้าว่าคือวงอะไร
ใช่เพราะว่า PERSES เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลที่ 4 ออกมา
เอ้
เย้
ใช่
ย
อันนี้ก็เป็นซิงเกิลที่ 4 แล้วใช่ไหมของ PERSES ซึ่งแบบว่าเขาปล่อยไปแล้ว 3 ซิงเกิล
อืม
ซึ่งแบบแต่ละ
เยอะนะ
ซิงเกิลอ่ะคือแนวเขาต่างกันมากเลยอย่างแบบ อย่างตอน My Time ที่เป็นซิงเกิลเดบิวต์อ่ะก็จะแบบเปิดมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยถ้าใครเคยดูนะแล้วพอซิงเกิลที่2นะก็เป็นกลับเป็นเพลงช้าฟังสบายๆอย่างแบบ Touchdown แล้วพอซิงเกิลที่3กลับมาเป็นเพลงสนุกและCatch the Night
อืม
ทีเนี้ยเราก็เลยมาลุ้นว่าซิงเกิลที่4เนี้ยเขาจะมาแนวไหนแต่ว่าแค่ชื่อก็รู้แล้วว่าน่ารักอ่ะเพราะว่าชื่อเพลงว่า น่ารักน้อยๆลงหน่อย
เอ้ย
เฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยแต่นี่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเป็นวงที่ฉันเคยตามมานะเขาจะไม่ค่อยหลุดคอนเซ็ปต์กันเท่าไหร่มันก็จะแบบเป็นโทนเดิมอาจจะมีโดดหน่อยโดดบ้างแต่นี่คือแบบเขาโดดไปเลยใช่ไหม
อืม สลับอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเขาแบบสลับ mood มากกว่าอะไรเงี้ย
อ๋ออุ้ยมันดูไม่น่าเบื่อนะเอาจริง
อืมอืมอืมหลากหลายหลากหลาย
อ๋อ
แต่ทีนี้นะครับเนื่องจาก3คนข้างหลังนี้อาจจะยังไม่ได้รู้จักPERSES เท่าไหร่
เป็นมักเกิลค่ะบอกเลย
เป็นมังเกิ
เราก็เลย
ว่าพวกเราเป็น
ล
จะแบบ
มักเกิล
เผื่อคนดูก็ยังไม่รู้จักและอยากมารู้จักด้วยกันเราก็เลยจะมีการแนะนำตัวละครคร่าวๆ
เปลี่ยนชื่อรายการค่ะเป็นจอยขายของ
เหมือนแล้วเราอาจจะพามาตกเข้าด้อมอย่างเงี้ย งั้นเราก็มาแนะนำแบบตั้งแต่คนแรกเลยละกันอันนี้ก็คือพี่จังเป็นคนเดียวที่ฉันเรียกพี่ได้เพราะเขาอายุมากกว่าฉันประมาณ1เดือนถ้วน
ได้ อืม
หนึ่งเดือนทั่วเลยเหรอ
อะไรนะคะ
ใช่แต่ฉันเรียกพี่จัง
เขาเกิดปีอะไรนะ
97 97พี่จังเนี่ยเป็นแรปเปอร์ของวง
โอ้ วิหน้าตาน่ารักอ่ะ
น่ารักพี่จัง
มีรักยิ้มเนาะ
ถ้าเกิดได้ดูคลิปพี่จังบ่อยๆเชื่อว่าจะต้องโดนตกแน่นอนเขาเป็นแบบผู้ชายอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาล่ะเริ่ม อุ้ย
คนที่2
อ่ะ
ชื่อเนก็เป็นแรปเปอร์เหมือนกัน
เฮ้ย
อ๋อ
เนเหรอหน้าคุ้นๆจังน้องเนเรียนลาดกระบังปะเพราะว่าเนี่ย
เน เป็น
เพื่อนอ่ะเป็นคนติ่งพี่น้าเหมือนกันก็เลยบอกว่าเออรู้จักว่าพี่น้ามีน้องชื่อน้องเนเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากเพราะว่า
ใช่
พี่นัทที่เป็นดีเจปะ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
นั่นแหละ
ไม่รู้จริง
ฉันจำได้แล้วว่าน้องเนลกระบังเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ไม่รู้จริง
อ่า เออขอไม่บอกนะคะ ไง
เออ
โอเค
เออเนี่ยนี่คือเซอร์ไพรส์นะเพราะเท่าที่เห็นคือเห็นน้องเนจากพวกโฆษณามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาถ่ายแบบมาก่อนเยอะแยะเลย
ใช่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 นี่ก็แบบอุ้ยน้องเน
ซูมได้ไหมอ่ะเผื่อจะคุ้นหน้าแบบว่าคันน่าจะเคยเห็นในโฆษณา
เดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้ค่ะไม่ต้องห่วง
อ่าโอเค
รู้ไหมตอนนี้กำลังซูมอยู่
ทุกคน
อ่ะคนที่สามกริตติน
อื
คนนี้ก็แบบ
ว้าย
ม
เป็นสายนายแบบเหมือนกันแต่ว่า
ใส่เสน่ห์
เอ้ยหน้าเขาอะอาจจะเฉียวๆนะแต่เขาเป็น vocal
จริงเหรออุ้ยตอนแรกคิดว่า
โอ้
หน้าแรปหน้าแรปหน้าแรป
แรป ใช่ไหม
ใช่คือตอนแรกที่เปิดลุกมาเราก็คิดว่าแรปเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็น
เออ
vocal แล้วเขาเสียงเพราะมากทุกคน
อุ้ย
เลิศ
พลิกล็อกว่ะ
ใช่อยากให้ลองไปฟังดู
อ่ะ
คนที่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
คนที่สี่แล้วน้องปาล์มเป็นแดนเซอร์เป็นแบืบ
อ ม
main dance
อ่ะเมนแดน
คนเนี้ยเขาแบบเป็นจุ๊เหม่งคือเป็นผู้ชายสายแบบว่า
<laughs>
สายน้องหมา
เอ
อุ้ย
จุ๊เหม่งน่ารัก
อ
สีผมก็จุ้มเหม่งอยู่นะ
เออคนสุดท้ายแล้วมักเน่ของวงน้องปลั๊ก
อุ้ย
หล่อหล่อมาก
กี้
มักเน่เหรออันนี้มักเน่เหรอ
มักเน่ น้องปลั๊กกี้
แซ่บมาก
main ฉันเองขอบคุณนะทุกคน เป็น vocal เหมือนกัน
โอ
แล้วก็เหมือนว่าน้องเขาเคยไปแข่ง
้
The Voice ปีเดียวกับน้องมาร์ค789ด้วย
อ่
อื
เอาล่
ม The White Kid เห
The
ะ
รออืม่
Voice Kids ใช
อุ้ยเลิศอ่ะ
น้องปักกี้
น่ารักมากเลยอ่ะ
เสียงเพราะมากแล้วแบบเวลาน้องยิ้มทีคือแบบเหมือนโลกฉันสดใสไปเลย ฉันว่าน้องปักกี้น่าจะตกพวกเธอได้แน่นอนเพราะว่าพวกเธอน่าจะแบบชอบเด็กเหมือนฉัน
ชอบเด็ก
หมายถึงว่าชอบเด็กน่ารักน่ารัก
อ่
อ่
อ่า
เออ
คือ
า
า
จะบอกว่าพวกเราอ่ะอย่างฉันกับยายคนเนี้ยจะเป็น feel แบบว่าสายแบบชอบผู้ชายยิ้มหวานน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
เออชอบชอบคนน่ารัก
ใช่อย่างฉันอะเห็นได้ชัดเลยจากที่ชอบน้องชีสใช่ไหม
อ่าใช่แต่ชอบน้องชีสเหมือนกันแบบมันน่ารักน่าเอ็นด
เออ ใช่เราชอบผู้ชายยิ้มหูวาน
ชอบยิ้มหวาน
น่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วของ
อ่า
เราชอบคนแบบตลกมี character
คนนี้ อ่
อ่
เห็นปุ๊บ
า
า
แบบโอ้ว้าวคนนี้ดึงดูดเรา
แบบน้องกฤตินไง
อ่า
เออ
แบบตลก
เออจริง
เออ
character ชัดแบบเออ
ที่แบบว่าเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วคิดว่าจะเป็นแรปใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยคือแบบเฮ้ยพลิกล็อกว่ะชอบชอบ
ตื่นเต้นอะอยากฟังแล้วอ่ะเออ
อ่ะ มา
โอเคงั้นทุกคนเราก็ไปดูกันกับเพลงน่ารักน้อยลงหน่อยของ PERSES นะครับ
เริ่มกันเลยจ้า
จ้า
แต่น้องอ่ะพอมายืนตรงกลางแล้วเหมือน แรปอ่ะ
ใช่น้องเขาเท่เนอะ
โอ้น้องทรงแรปเลยอ่ะ
ไม่น่ารักจัง
มีนางเอกด้วย
เมื่อกี้จังหวะตกหลุมรักว่ะ
เสียง
ช่วยด้วย
เสียงน้องปักกี้
อุ้ยเสียงน้องเพราะอ่
โอ้โห
อุ้ยเสียงนุ่มมากอ่ะ
ะ เสียงเพราะอ่ะ
โอ้ตายแล้วกิตติน
พี่จัน
อืม
หล่อใช่ไหมล่ะ เอ้ย
เพลงฟังง่ายอ่ะ
อืม
เพลงฟังง่าย
ได้
เลิศ
อุ้ย
เพลงน่ารัก ฟังสบายสบาย
อุ้ย
เสียงน้องปักกี้อ่ะ
เฮ้ยเพลงติดหูมากเลยอ่ะสามารถทำได้แล้วอ่ะ
น่ารักมากเลยอะปักกี้อะ
แต่น้องเนหน้าเด่น
ใช่เพราะน้องเนยมันโครงชัดไง
หน้าแบบเออโครงหน้าเด่น
อุ้ย
พี่จัง
เฮ้ยมูด MV ดีนะตลกตลกอ่ะ
อืมน่ารัก
ดูขี้เล่น
เออ
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ย
น่ารักเชียว
น่ารัก โหน้องเน
น้องเนยดึงใจมากเลยเนาะ
โอ้โห หน้าชัดแบบพุ่งสุด
พี่จังกับสีม่วงอ่ะ
ดีอ่ะ
สว่างมาก
อุ้ยเพลงฟังง่ายมากเลยอ่ะ
เพลงดีนะ
เออปักกี้อ่ะ
เพลงดีอ่ะ
ดูโตมากเลยอ่ะ
น้องนางเอกก็น่ารักอ่ะดูดิ
อืม
<laughs> กวนอ่ะ เออ อุ้ย
ว้า ว้า ว้า
เออ
จะร้องไห้แล้วเสียงน้องปักกี้
เฮ้ย MV ตลกว่ะชอบ
น่ารักน่ารัก
สดใสคนป่วนชอบอ่ะ
เออ นิสัยไม่ดีหรือเปล่า
เออเอาไปแกล้งเขาโดนแกล้งกลับนะ
อืม เอาล็อกเลย
เดี๋ยว
เอา
เอา
แรงมาก
เขียนอะไร
อะไร
เขียนอะไรเอ่ย ก็ชา
ก็ชาจับได้แล้ว
อ๋อเอ้ย
น่ารัก
น่ารักมา
เฮ้ย
ก
มูดดีมาก
มาก น่ารัก
เอ้ย โอ้ยเฮ้ยเซอร์ไพรส์มาก
อืม
นี่รู้สึกว่า Mood and Tone มันน่ารักอะมันดูรู้สึกดูแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าเรา
เออ
joy ไปกับ MV เพราะมันตลกด้วยอะไรด้วยอะเนาะ
หยุดยิ้มไม่ได้เลยค่ะ
ฉันยิ้มทั้งเพลงแล้วฉันก็นั่งจับอกเลยคือแบบ
อืม
คือต้องบอกว่าฉันอ่ะเคยได้ฟังแค่ท่อนแบบว่าโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยแล้วฉันก็ทำทั้งวันเลยเว้ยแบบแค่ฟังแค่นี้ก็ทำทั้งวันแล้วแบบทำมาแล้ว4
เออ
วันมึงจะไม่ได้ดูฟังเพลงเต็มอ่ะ
เอ้ยคืออย่างฉันอะเมื่อกี้แค่ฟังครั้งแรกใช่ไหมไอ้คำว่าน่ารักน้อยลงหน่อยฉันยังร้องได้แล้วอะ
เออมันติดหู
อ๋อมันติดหู
เออ
ดีเนาะต้อง mass แล้วแหละคราวเนี้ยแบบ
ดี
เออ
เพลงดีมากจริงๆอีก 3เพลงก่อนๆอ่ะดีทุกเพลงเลยนะทุกคนคืออยากให้ทุกคนไปฟังเพลง
น้องน่ารักอ่ะ
PERSES มากเพราะว่าเสียงน้องปักกี้คือที่สุดจริงๆในวงการ T-POP
คือจริงๆอ่ะมองปักกี้แต่ว่ามันมีหลายครั้งที่ตาไหลอ่ะตาไหลไปเนตลอดเลยตามันไหลแบบอ้าวไหลตั้งใจจะดูปักกี้แบบ
ใช่ใช่ใช่
เอาทำไมอยู่ที่เนนะทำไมไปจบที่คนนี้ล่ะ
เออ โอ้เนหน้าเด่นมากเลยอ่ะ
คือ คือเนเขาจะมีมุม visual ของเขาอะแบบว่า
อื ม
เวลาแบบทั้งวงเนี่ยไปถ่ายแบบอะไรเงี้ยคือเนเขาจะแบบรู้มุมตัวเองแล้วเขาก็จะแบบออกมาแบบ
อืมเป็นคนรู้มุมตัวเอง
หล่อ
เป็นคนที่
เออ
มากๆใช่
represent ตัวเองได้ดี
เออแต่หน้าน้องเขาพวกช่วงตรงเนี้ยคม
ใช
รู้สึกว่าช่ว่งคม
เออแต่เชื่อว่าถ้าเธอได้แบบได้รู้จักแบบทั้งวงจริงๆอะเธอจะตกหลุมรักทุกคนเลยเว้ยเพราะว่าแบบ
อืม
ทุกคนมีมุมน่ารักของตัวเองหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
เออดูมี character
นี่เท่าที่ดูมายังเห็นเลยว่าทุกคนอ่ะรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากเลยอะ
อืม
อืม
ทุกซีนที่กล้องไป close up แต่ละคนนี่แบบเฮ้ยดีทุกคนเลย
ดีเออดูกิเลนน่า
เออแล้วเธอล่ะ
ดีดีน่ารักน่ารักน่ารักแล้วเพลงฟังง่ายมากแบบติด
รักอ่ะ
เออ
อืม
หูสบายสบาย
ชอบความสดใสของทุกคนแล้วแบบ character แต่ละคนก็มีแบบกิตตินก็มีความกวนๆเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาเป็น vocal จริงๆนะจากคนมุมคนภายนอก
อ่า
เออ
มองแบบโคตรเท่แต่พอร้องปุ๊บหวานเจี๊ยบขออยาก
อืม
อืมดีอ่ะ
ฟังทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นความเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งของ PERSES
ใช่
อืม
จริงๆ
อุ้ยถือว่าทำได้ดีผิดคาดเลยอะเลิศอะ
ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมแบบฝากไปติดตามน้องๆกันด้วยนะครับก็MV อยู่ในช่อง GNEST Official นะครับ
อย่าลืมฝากน้องๆด้วยนะคะ
ไปดูกันเยอะๆนะ
มาโดนตกเป็นเพื่อนเขาแล้ว
ซึ่งฉันเป็นหนึ่งคนที่โดนตกไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ก็คือบอกเลยว่าฉันอะ bias ไปแล้วตอนนี้
<laughs> มีออก
เริ่มแล้วเลือก main แล้ว choice แล้วจบเท่านี้
ไวสุด
เอ
ไว
ไรสุด
เออ
มาก
อถ้างั้นแล้ววันนี้ทุกคนถ้าสมมติว่าฉันนะพูดผิดพลาดตรงไหน หรือว่าข้อมูลขาดครบตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ถ้าสมมติว่าอยากให้เราจับเอา MV ไหนมา react หรือว่าอยากให้รีวิวเป็นพวกซีรีส์อะไรพวกนี้ได้หมดเลย สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
เย้
วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ะ